ฮียมีโปรโมชั่นดีๆ มาแนะนำ สมัครสมาชิกใหม่รับโบนัส 20%ฝากครั้งต่อไปรับเพิ่มเลย 5%เว็บตรงไม่ผ่านเอเย่นต์มั่นคงปลอดภัย 100%บอลหวยมวยสล็อตคาสิโนสด มีให้ครบที่เดียวจบครบวงจร @mm88over เฮียจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนะครับ สวัสดีครับผมเฮียติ๊กทีเด็ดติดสนาม ตอนนี้เฮียมีกลุ่ม VIP ที่จะพาเล่นบอลสด และรับทีเด็ด VIP ได้ก่อนใคร หากใครสนใจติดต่อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับ ทีเด็ด 3 ตัวคัดเน้นๆวันนี้ เรามาอยู่กันที่ยูฟ่ายูโรปาลีกคู่แรกเป็นการพบกันระหว่างลูโดโกเรสกับท็อตแนมฮอสเปอร์สถิติ 5 นัดหลังสุดของลูโดโกเรสชนะ 2 นัด แพ้ 2 นัด เสมอ 1 นัด ในส่วนของสเปอร์สฟอร์ม 5 นัดหลังสุด ชนะ 3 นัดแพ้ 1 นัด เสมอ 1 นัด ไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์แม้ว่าฟอร์มภาพรวมในรายการนี้สเปอร์นั้นเป็นทีมเต็งในกลุ่ม แต่ก็ยังทำผลงานได้ไม่ดีนัก เพราะนัดล่าสุดเพิ่งจะแพ้มา แต่ในเกมนี้ได้บุกมาเจอกับทีมเจ้าบ้าน ที่ดูจะเป็นทีมที่อ่อนที่สุดในกลุ่มนี้ โดยภาพรวมต้องบอกว่าเกรดของบอลท็อตแนมฮอสเปอร์นั้นยังค่อนข้างดูเหนือกว่าอยู่เยอะ ก็มองว่าไม่ยากนักที่จะลุ้นให้พวกเขาบุกมาเก็บ 3 แต้มด้วยสกอร์ที่ขาดได้ ในส่วนของคู่ระหว่างมิลานและลีลฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของมิลานเป็นการชนะไปถึง 4 นัดเสมอ 1 นัดถือว่าดีเลยครับ ส่วนของลีลนั้นฟอร์ม 5 นัดหลังสุดก็ไม่แย่มาก เสมอไปถึง 3 นัดชนะ 2 นัดปีศาจแดงเอซีมิลานต้องบอกว่าพวกเขายังคงรักษาฟอร์มได้ดีมากที่ผ่านมาอย่างต่อเนื่อง แม้ว่านัดนี้จะเปิดบ้านเจอกับงานที่ไม่ง่ายนัก แต่ก็มองว่าดูจากภาพรวมแล้วศักยภาพของทีมโดยรวมยังไว้ใจได้ ในส่วนของเลสเตอร์ซิตี้พบสปอร์ติ้งบราก้าเลสเตอร์ซิตี้นั้น 5 นัดหลังสุดชนะไปถึง 4 นัดสะดุดแพ้ไป 1 นัดถือว่าไม่เลวเลยทีเดียวครับ เป็นการชนะ 4 นัดรวดหลังจากสะดุดแพ้ ส่วนบราก้านั้น 5 นัดหลังสุดเป็นการชนะรวดในลีก 3 นัด และยูโรป้า 2 นัด จิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้โดยภาพรวมแล้วศักยภาพทีม และขุมกำลังของตัวผู้เล่นเองนั้น จะสามารถคว้าชัยเก็บเพิ่มอีก 3 แต้มได้ไม่ยากในนัดนี้ฟันธงเฮียติ๊กขอเชียร์ไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์ด้วยศักยภาพทีมที่เหนือชั้นกว่า จะคว้าชัยและยิงประตูชนะขาดลอยไม่ยาก ปีศาจแดงเอซีมิลานจะเปิดบ้านเก็บ 9 แต้มเต็มจาก 3 นัดที่ลงเล่นได้ และสุดท้ายจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ขุมกำลังของนักเตะเลสเตอร์ซิตี้จะบดขยี้คว้าชัยเก็บ 3 แต้มมาได้อย่างสบาย หากใครสนใจบอลสดหรือรับทีเด็ดได้ก่อนใคร ติดต่อเข้าร่วมกลุ่ม VIP ติดสนามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับ โปรโมชั่นดีๆแบบนี้อย่าลืมไปสมัครกันนะครับ สมัครสมาชิกใหม่วันนี้รับโบนัสเลย 20% ฝากครั้งต่อไปรับเพิ่ม 5% ที่นี่ที่เดียว @mm88over อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดทีเด็ดติดสนามนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ